สวัสดีครับมาพบกับผมนะครับโค้ชเตี้ยนะครับ อย่าลืมนะครับติดตามท้ายคลิปเรานะครับเราจะมีของรางวัลมาแจก ในคลิปนี้นะครับว่าคำถามเป็นอะไรอย่าให้ เอฟ ซี ของเราหรือว่าคนที่มาชมนะครับ กรุณาครับชมให้จบแล้วเราจะมีของมาแจกท้ายคลิปนะครับขอบคุณครับผมเดี๋ยวมาเจอกันนะครับ สวัสดีครับมาพบกับผมนะครับโค้ชเตี้ยนะครับวันนี้ผมจะมาเรียกว่าวิเคราะห์เผยเส้นทางสู่ลุ้น top four ครับของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับตอนนี้เหลือเพียงแค่อีกโปรแกรมอีกสองนัดครับบางทีมก็มีโปรแกรมอีกเพียงแค่สามนัดนะครับและซึ่งตอนนี้นะครับเราจะมาดูว่าทีมไหนที่จะติดอันดับของ top four นะครับ แล้วก็เป็นโค้งสุดท้ายในการชิวตั๋ว หรือว่าชิวหรือชิงตั๋ว ฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกฤดูกาลปี สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสอง นะครับซึ่งตอนนี้นะครับ ทางพรีเมียร์ลีกจะได้โควต้าอยู่สี่ทีมนะครับทีมที่ได้แน่ๆคือแชมป์ พรีเมียร์ลีกนะครับทีมเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้และทีมอันดับที่สองทีมสโมสรปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับที่ได้ตั๋วไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วน อีกสี่ทีมที่ต้องมาขับเคี่ยวแล้วก็ลุ้น ว่าใครจะได้ สองตั๋วใบสุดท้ายนะครับที่จะไปฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกหรือ ยู ซี แอล นะครับแล้วทีมอันดับที่ห้าก็จะได้ไปการแข่งขันฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาลีกหรือว่าเป็นบอลถ้วยเล็กนะครับ มีสามทีมมีสี่ทีมที่กำลังคั่วกันอยู่นะครับคือสโมสรเลสเตอร์ซิตี้ทีมอันดับที่สามสโมสรเชลซีทีมอันดับที่สี่สโมสรเวสต์แฮมยูไนเต็ดอันดับ ขอขออภัยครับทีมสโมสรลิเวอร์พูลอันดับที่ห้า แล้วเวสต์แฮมอันดับที่หกนะครับซึ่งเป็นเกมที่มันมากแล้วทั้งสองทีมนี้จะได้เจอกันนะครับโอ้โห แล้วมาลุ้นว่าใครจะเป็นยังไงครับโดยเฉพาะแต้มปัจจุบันนี้นะครับ ซึ่งซึ่งถือว่าอัปเดตล่าสุดเนี่ยทีมเลสเตอร์ซิตี้แข่งสามสิบหกนัดมีอยู่หกสิบหกคะแนนนะครับ ทีมเชลซีนะครับแข่งสามสิบหกนัดมีอยู่หกสิบสี่คะแนนครับซึ่งล่าสุดเชลซีแพ้อาร์เซนอลศูนย์ประตูต่อหนึ่งนะครับ และทีมขุนค้อนเวสต์แฮมนะครับแข่งสามสิบห้านัดมีอยู่ เออขออภัยครับทีมลิเวอร์พูลครับแข่งสามสิบห้านัด มีอยู่หกสิบคะแนนแล้วก็ทีมเวสต์แฮมแข่งสามสิบห้านัดมีอยู่สามสิบห้าเอ่อมีห้าสิบแปดคะแนนนะครับซึ่งถือว่าเป็นการที่ดีเบตดีมากครับเพราะว่าแล้วก็มีอะไรบ้างที่ผมจะลองมา รับชมให้ทุกท่านว่าวิเคราะห์ในแต่ละทีมครับเรามาดูที่อันดับสามครับทีมเลสเตอร์ซิตี้ที่มีหกสิบหกคะแนนนะครับโปรแกรมของเลสเตอร์นะครับ ยังเหลือเพียงแค่สองแมตช์คือเลสเตอร์ต้องไปเยือนสโมสร เชลซีครับแล้วก็แมตช์สุดท้ายครับลังเจ้าครับพบกับทีมท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับทีมเลสเตอร์ซิตี้ของกุนซือไบรอัน โรเจอร์ครับ ซึ่งมีโปรแกรมโหดเป็นอย่างมากนะครับเนื่องจากเกมที่ผ่านมาเขาชนะแมนยูสองประตูต่อหนึ่ง นะครับ แล้วก็ จากนั้นเขาก็ได้เพียงแค่ถือว่าพลาดมากครับในการที่เสมอเซาแธมป์ตันและแพ้นิวคาสเซิลนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นเกมที่มันพอสมควรนะครับผมคิดว่าเลสเตอร์ซิตี้ น่าจะ ถือว่างานหนักกว่าเพื่อนนะครับ และพื้นที่ติด top four นะถือว่าก็มีพอสมควรเพราะว่าแต้มยังห่างอยู่นะครับ ส่วนอีกหนึ่งทีมครับทีมอันดับที่สี่ทีมเชลซีนะครับ เหลือโปรแกรมเพียงแค่สองแมตช์คือเจอเลสเตอร์ในบ้านแล้วก็ออกไปเยือนสิงห์พยองแอสตันวิลล่านะครับจากเกมที่แพ้อาร์เซนอลศูนย์ประตูศูนย์ประตูต่อหนึ่งเนี่ยทำให้โทมัสทูเคิลต้องมีสมาธิในลีกมากพอสมควรถึงแม้ว่าทีมตัวเองจะมีการเข้าชิง เอฟ เอ คัพและฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกับสโมสรเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ ผมคิดว่าเชลซีเนี่ยของโทมัสทูเคิลเนี่ย ที่มีนักเตะพวกอย่างเมสันเมาส์คาฮาเวต ติโมแวนเนอร์อะไรพวกนี้น่าจะ เอาคืนได้แล้วก็การที่มีทีมที่กองหลังที่แข็งแกร่งพวกโรดิโก้ เมนดี้แล้วก็นักเตะ อย่างจอร์จินโญ่ที่ถือว่าทำพลาดแมตช์อาร์เซนอลเนี่ยผมว่าน่าจะ การที่ไปเจอกับวิลล่าอาจจะไม่ใช่งานง่ายครับแต่ก็มีเปอร์เซ็นต์ที่จะ ผมว่าเชลซีเนี่ยติด top four แน่นอนนะครับแต่ไม่รู้ว่าจะอยู่อันดับไหนและทีมอันดับที่ห้าครับสโมสรลิเวอร์พูลนะครับถือว่า แมตช์แดงเดือดเอาชนะสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสี่ประตูต่อสองนะครับทำให้ตัวเองมีอยู่หกสิบแต้มเหลือโปรแกรมเพียงแค่ อ่าสามนัดนะครับถือว่าลิเวอร์พูลมีโอกาสที่ถือว่างามพอสมควรครับ เกมออกไปเยือนเวสต์บรอมวิชทีมทีมที่ตกชั้นไปแล้วแล้วก็ออกไปเยือนเบอร์ลี่ทีมที่ไม่มีอะไรละแล้วก็เจอ แมตช์ตัวเองครับเจอรังเหย้าในบ้านของตัวเองคือเจอคริสตัลพาเลซ ถึงแม้ว่าลิเวอร์พูลจะตามหลังอันดับสี่เชลซีถึงเจ็ดแต้มแต่ถ้าหากพวกเขาเก็บชัยชนะที่เหลือ แล้ว ต้องให้เชลซีเนี่ยแพ้ แต่ผมคิดว่า สโมสร ลิเวอร์พูลเนี่ยน่าจะเอาตัวรอดได้แต่ วันพฤหัสเนี่ยคือว่าเป็นการให้คำตอบว่าการที่แมน็อกแมนยูไปแล้วอะทำให้มีหกสิบแต้มนะครับตามหลังทีมเชลซีอยู่สี่คะแนน ลิเวอร์พูลต้องชนะทั้งหมดแล้วต้องให้เชลซีได้พลาด นะครับถ้าลิเวอร์พูลอีกสามนัดที่เหลือคือ ชนะก็มีเก้าแต้ม ถ้าชนะก็มีเก้าแต้มเป็นหกสิบเก้าคะแนนนะครับหกสิบเก้าเชลซี เหลืออีกโปรแกรมเพียงแค่สองนัด นะครับ ก็จะนำห่างต้องเชลซีต้องถ้าเชลซีชนะทั้งหมด ก็การันตีเลยครับว่าเชลซีเนี่ยจะ ได้ไปแน่นอนส่วนลิเวอร์พูลต้องชนะทั้งหมดนะครับเพื่อไม่ให้เชลซีพลาด นะครับโอ้โหถ้าเชลซีพลาดอยู่หนึ่งแมตช์ลิเวอร์พูลชนะทั้งหมดลิเวอร์พูลได้ไปอันดับสี่แน่นอนนะครับส่วนอันดับที่หกนะครับทีมคุณคอนเวสต์แฮมยูไนเต็ดครับที่จะต้องยกพลไปเยือนไบรตันนะครับ แล้วก็ เล่นไปเยือนเวสต์บรอมวิชแล้วก็เจอในบ้านเจอกับนักบุญเซาท์แฮมป์ตัน เปอร์เซ็นต์ที่ เวสต์แฮมจะเก็บชัยชนะทั้งหมดก็มีมากพอสมควรครับ ก็เหลือเพียงแค่สามนัด เพราะว่าการที่ออกไปเยือนไบรตันและออกไปเยือนเวสต์บรอมวิชถือว่าเป็นเกมไม่หนักของเวสต์แฮมครับและก็เล่นบ้านเจอกับนักบุญเซาท์แฮมป์ตัน โอ้โหถือว่าเป็นเกมที่มันพอสมควรนะครับของ ในการ top ที่ว่าลุ้น top four หรือว่าลุ้นสี่อันดับแรกครับแต่ ผมจะลองมาวิเคราะห์ให้ฟังว่า ทีมที่น่าจะ ติดอันดับคือ ตอนเนี้ยเลสเตอร์ซิตี้ ถ้าไม่แพ้สองแมตช์คือแมตช์ ที่อ่า ต้องมาเจอกับเชลซีแล้วก็ไปเยือนสเปอร์นะครับ ส่วนเชลซีนะครับ ก็ต้องกำชัยให้ได้คือ แมตช์ที่จะ รู้ว่าเชลซีครับจะชนะ หรือว่าอาจจะได้คว้าที่ว่าตั๋วยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกก็คือแมตช์ที่ต้องเอาชนะเลสเตอร์ให้ได้ พูดว่าไปเยือนวิลล่าก็ไม่ใช่งาน หนักของเชลซีนะครับส่วนลิเวอร์พูลนะครับ ออกไปเยือนเวสต์บรอมกับออกไปเยือนเบอร์ลี่เนี่ย น่าจะกำชัยได้สัก ทั้งสองแมตช์แล้วก็แมตช์ที่ลิเวอร์พูลเจอคริสตัลพาเลซถึงแม้ว่าคู่นี้จะเป็นไม่เบื่อไม่เมาลิเวอร์พูลน่าจะกำชัยชนะได้ ส่วนเวสต์แฮมนะครับก็เป็นงานไม่หนักแมตช์ที่ออกไปเยือนไบรตันออกไปเยือนเวสต์บรอมวิชแล้วออกไป พบกับทีมสโมสรอ่านักบุญเซาท์แฮมป์ตันก็น่าจะ ผมก็เลยฟันธงตอนนี้นะครับว่าการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกเนี่ย สองตั๋วสองใบสุดท้ายที่จะลุ้นโควต้ายูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสอง เนี่ย ผมให้ไปเลยนะครับว่าทีมที่ได้ไปเนี่ยคือสโมสรเลสเตอร์ซิตี้ถึงแม้ว่าจะมีโปรแกรมที่เจอเชลซีกับสเปอร์นะครับ แล้วก็ทีมอีกทีมหนึ่งผมยังไว้ใจให้สโมสรเชลซีนะครับ ที่ได้ไปนะครับผมให้อ่า ทีมอันดับที่สามผมเรียกเลยผมให้เลสเตอร์ซิตี้เชลซีลิเวอร์พูลแล้วก็สโมสรเวสต์แฮมนะครับก็อยากให้ เอฟ ซี ของเราครับลองดูว่าสิ่งที่ผมวิเคราะห์คาดการณ์เนี่ย จะ เป็นยังไงนะครับ ก็ต้องมารอลุ้นดูว่า สิ่งที่ผมอ่านลองวิเคราะห์มาเนี่ยจะเป็นยังไงครับ ในท้ายที่สุดนะครับ เรา จะแจกของรางวัลนะครับ ผมถามเลยว่า ทีมที่ได้ ทีมพอจบฤดูกาลเสร็จนะครับ ทีมที่ได้ตั๋วใบสุดท้ายของฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกคือทีมใดนะครับ หนึ่ง สอง สามเราไม่เอานะครับเรารู้ว่าหนึ่งที่หนึ่งคือ แมนซิตี้ที่สองคือสโมสรแมนยูที่สามสโมสรอะไรเราไม่เอาเราจะเอาใครทีมที่ได้อันดับที่สี่คือตั๋วใบสุดท้ายนะครับอยากให้ เอฟ ซี ของเราครับตอบมาครับเดี๋ยวเรามีเสื้อช่องแจกให้นะครับ แล้วก็ ตอนนี้จะเป็นท้ายท้ายฤดูกาลแล้วว่าเราจะไม่ให้มีแจกให้แน่นอนครับว่าจะเป็นทีมอะไรนะครับ ทีมอันดับที่สี่นะครับ ทีมที่ได้ตั๋วใบสุดท้ายของศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับ ขอบคุณครับในท้ายที่สุดนะครับ ช่องเรามี สาม ช่องทางให้ได้รับชมคือมี Facebook YouTube Blockdit นะครับ The Mustard Seed FC นะครับ อย่าลืมครับ The Mustard Seed FC นะครับ จะให้ FC ของเราหรือว่าคนที่เข้าไปชมใหม่นะครับ หรือว่าเป็นแฟนคลับหลาย ๆ ที่หลาย ๆ ทางครับ จะให้กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เยอะ ๆ นะครับ ขอรบกวนกดซับกด Subscribe เยอะๆ แล้วก็กดคอมเมนต์พิมพ์มานะครับ อย่าลืมนะครับ ทีมที่ได้อันดับที่ สี่ ของ ตั๋วใบสุดท้ายยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกคือทีมไหนครับ อยากให้ทุกท่านได้ลองพิมพ์คอมเมนต์มาเยอะๆนะครับ เรามีของรางวัลแจกท้ายคลิปนะครับ เออขออภัยเรามีของรางวัลแจกนะครับ แจกแน่นอนนะครับ พอจบฤดูกาลในแมตช์ที่ สามสิบเอ็ด เราแจกแน่นอนครับว่าทีมนี้ได้อันดับที่สี่ใครตอบมาเราแจกให้เลยนะครับ ในท้ายที่สุดนะครับ ทางโค้ชเตี้ยก็ขอขอบคุณครับ สวัสดีครับผม